อ่ะลอง
ว่าไงครับ
ลองท้ายสัปดาห์แล้วสรุปให้พี่เลย
ฮัลโหล ครับผม ฮัลโหลครับ
นะ อ่ะเลยน้อง
ครับผม
ภาวะ
ก็สรุปยังไงดีล่ะครับ มันก็ซึมนะครับ sideway ออกด้านข้างนะครับ แต่ว่ามันไม่ลงนะครับข้อดีของตอนสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าย่อนะครับ คิดว่าพันสี่เนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับตัวของตลาดหุ้นไทยสัปดาห์หน้าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม สัปดาห์หน้าใช่ไหม เออเออเออสรุปไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะ
มองสัปดาห์หน้าถูกครับ แล้วก็หนึ่งสี่สามศูนย์สัปดาห์หน้านะครับ ถ้าเบรกได้นี่ก็สัญญาณที่ดีนะครับสำหรับตัวของตลาดหุ้นไทยนะครับ
อืม จ้ะอ่ะเรามาเคลียร์หุ้นเราก่อนสัปดาห์นี้ตัวที่แนะนำ
โอ้ใช่เลยครับ ครับ เยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับ
<laughs> อ่ะมาเลย จัดไป
ตัวที่ตามเดี๋ยวสักครู่นะครับ
จำได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับกำลัง
ทีซีเอ็ม ซี สามบาทแปดสิบสี่ที่พี่ตามลองเมื่อเช้านะคะ
อ่าครับผมก็ยังย้ำๆอยู่นะครับ แต่ว่ายังอ่าเรียกว่ายังไม่ยืน confirm สัญญาณซื้อนะครับ ตัวเดี๋ยวนะครับเอาผมไล่ให้ ตัวของ บี เค ดี นะครับเดี๋ยว
บีเคดี
กำลังเปิดอยู่
นะ Bangkok Deshcon
เด็กคอนนะครับอ่าเป็น
อ่าสามบาท
sideway เหนือสองร้อยอยู่นะครับ volume บางๆนี้ผมว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงมีกระชากขึ้นไปนะครับ ดูต้านที่ สามจุดแปด กับสาม กับ สี่ บาทเลยนะครับ แล้วก็วาง สามจุดห้าสี่
Stop loss
เป็น stop loss ครับสำหรับ บี เค ดี นะครับ
วางจุดถอยด้วยนะสามจุดห้าสี่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ อีกตัว
ตัวที่สองเป็น ที จี ซี ไอ นะครับ ย่อลึกนะครับในช่วงสั้นนะครับ แต่ว่า volume ยังน้อยอยู่นะครับให้ดูแนวรับนะครับที่ สามจุดศูนย์แปด นะครับ ถ้า ย่อต่อในสัปดาห์หน้าเนี่ย สามจุดศูนย์แปด หลุดทิ้งเลยนะครับสำหรับ ที จี ซี ไอ นะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ แล้วก็มีกระชากกลับขึ้นมานะครับแนวต้านจะอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ เลยนะครับสำหรับ ที จี ซี ไอ ครับ เลยขอเบสตัวนี้ครับผม
ค่ะ
ที ซี เอ็ม ซี นะครับ
ค่ะ
ดีดขึ้นมาในช่วงเช้าแล้วก็ยังยืนยืนได้อยู่นะครับทิศทางผมว่ายังดูดีอยู่นะครับ เพราะว่ายืนเหนือเส้นสองร้อยวัน แล้วก็วันนี้ หุ้นขึ้น volume confirm นะครับ น่าจะมีโอกาสทะลุผ่าน สี่ บาทได้นะครับ ถ้าเบรก สี่ บาทได้ให้ดูแนวต้านนะครับที่ สี่จุดสองศูนย์ ถึง สี่จุดสองหก นะครับ ตรงนั้นเป็นจังหวะของการ take profit นะครับสำหรับทีซี
อืมอืม
เอ็ม ซี ครับผม
ค่ะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มไหม
เมื่อเช้าเดี๋ยวนะครับ เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้าดูตัวเดี๋ยวนะครับผม ที่เมื่อเช้าเราตามตัวไหนนะครับพี่มอน
เดี๋ยวพี่เปิดให้นะ
อ่าพี่ดูนิดนึงนิดนึงพอดีพอดีผมอยู่ข้างนอกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนะครับ
อาคุงทีหรือให้อ้วเมื่อวาน เมื่อเช้าชาวสตีล
อ่าเช้าโอ้ลืมเลยนะครับเออผมก็ว่ามันติดอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่พี่มอนทักว่ามีข่าวในหน้าหนึ่งเออผมลืมไปตัวเช่าสตีลไป
อืม อืมเยอะจังเลยนะเนี่ย เต็มพอร์ตเต็มผืดหมดแล้ว <laughs> มีข่าวหน้าหนึ่งที่พี่บอกว้ายตกจริงๆด้วย
ใช่ครับใช่ครับอ่าเดี๋ยวดูกันนิดนึงก่อนนะครับ เอ่อตัวเชาสตีลวันนี้ volume นะครับ
อืม
ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็เรียกว่ามีสวิงนะครับระหว่างวันอยู่นะครับยังไม่แนวรับที่ เจ็ดจุดสองห้า นะครับคิดว่าเสี่ยงซื้อนะครับแล้วถือต่อได้นะครับเพราะราคาเนี่ยสัญญาณทางเทคนิคมันบอกว่าน่าจะเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับตัวของเชานะครับแล้วก็แปดบาทเนี่ยน่าจะได้ลุ้นขึ้นไปทดสอบได้ครับก็ก็ตอนนี้ยังยังดีอยู่ยังดีอยู่ครับยังดีอยู่ครับ
จ้า ค่ะ อ่ะ หมดแล้วนะ
ครับผม เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ เอามันเอาให้อีก เอาตัวไหนอีกเอามา
มีครับมีโอ้ช่วงนี้ตลาดมันเปิด
หนึ่งสอง สาม สี่แล้ว ตัวไหนอีก
ช่วงนี้ตลาดเปิดให้เล่นหุ้นเล็กอยู่นะครับเราเราก็ตามไปนะครับตัวที่สนใจนะครับเดี๋ยวนะครับ
จ้าจ้าเอามาเลือกมาน้อง ลองเลือกมายังไงนี่จิ้มจิ้มเลือกเลือกหรือว่าเลือกไว้แล้ววะ
โอ้เลือกไว้แล้วครับเลือกไว้แล้วครับแหมเราดูนิดนึงว่ายังยืนได้แข็งแรงหรือเปล่านะครับไม่ใช่พอเชียร์ไปปุ๊บโดนตบลงมานี่หงายท้องเลยนะครับ
อ๋อแล้วไปอ่ะมา เชิญค่ะ อืม อืมอืม
เอ่อชอบตัวของ VTE ครับผม
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เฮ้ย ตัวนี้เจ้าของเขามีลองไปเข้ากับเขาได้ไงวะ
เจ้าของเหรอครับมีเจ้าของด้วยเหรอครับ
อืม มี
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับเจ้าของช่วยพาไปหน่อยนะครับอ่าในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคนะ
ติด cash ติดเคิร์ดอยู่หรือเปล่า turnover list บ้าตัวเนี้ย
อืมแต่ดูจาก volume แล้วก็เอ่อเรียกว่าเป็น uptrend อยู่นะครับ
เขาซื้อได้เหรอตัวเนี้ย
อะไรนะครับ
ไม่ใช่ติด cash เหรอฮะ
เอ่อไม่ผมไม่ได้ตามเรื่องติดแคสนะครับดูจากทรงหุ้นนะครับใช่ครับใช่ครับอ่าสัญญาณนะครับอ่ามีดีดกลับขึ้นมาเหนือ
จ้ะอ่ามา มา volume มาเนาะ เชิญค่ะ
low เดิมที่ทำไว้ในช่วงสั้นนะครับแล้วก็
อืม
เอ่อเรียกว่าเบรกแนวโน้มขาลงได้แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะมีลุ้นนะครับขึ้นไปทดสอบบริเวณสี่บาทนะครับมีโอกาสทำทะลุสี่บาทได้เหมือนกันนะครับสำหรับ
อืม จ้ะ
VTE นะครับ
จ้ะ ได้ค่ะ
จุด cut loss นะครับให้แนวรับสำคัญนะครับสำหรับ
อืม
stop loss นะครับไว้ที่ สามจุดหกศูนย์ นะครับสำหรับ VTE ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะต่อไปดูฟิวเจอร์เนาะ
ครับผม ฟิวเจอร์เลยนะครับฟิวเจอร์เลย
ค่ะเชิญค่ะ sideway เหมือนกันเนาะ ยืนตรงนี้แหละ เก้าหนึ่งสอง
ก็ ยังสู้ๆอยู่นะครับลองลอง short short อยู่นะครับแต่ยังไม่ไม่เลือกทางนะครับก็ช่วงสั้นนะครับผมยังดูหนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับเป็น
อืม
support อยู่นะครับแล้วก็คนที่มีตรงเก้าหนึ่งห้านะครับหรือเก้าหนึ่งสองเนี่ยคิดว่ายังมีโอกาสที่จะฟื้นนะครับกลับขึ้นไปแล้วแถวเก้าสองศูนย์ในช่วงสั้นนะครับแล้วก็ต้านหลักจะอยู่ที่เก้าสองห้าครับก็คิดว่ามี long ยังขอถือลุ้นอยู่นะครับแล้วก็จุดถอยอยู่ที่เก้าศูนย์แปดนะครับยกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับจากเก้าศูนย์เจ็ดครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฐานะ long ที่ดูกันครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ต่อไปทองเนาะ
ครับ ทองนะครับ
หมื่นเก้าเจ็ดหกศูนย์
หมื่นเก้าเจ็ด ยังไม่ถึงบริเวณเนี่ยนะครับ ยังไม่ถึงบริเวณแนวรับที่ดูไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ก็คิดว่าทองอาจจะรอให้กระแทกอีกสักช็อตหนึ่งแล้วค่อยเสียบทองนะครับ เพราะว่าทิศทางตอนนี้เนี่ยมันยังทดสอบต้านสำคัญแล้วก็ยังไม่เบรกขึ้นไปครับผม
อืม ได้ค่ะ
หนึ่งเก้าหกร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยย่อลงมาหรือมีแรงกระแทกลงมาช่วงสั้นค่อยเสี่ยง
อืม
open long ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
หมดแล้วนะ
ครบแล้วครับ ครบแล้วครับ เพราะว่าออปชั่นช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอตลาดมันเลือกทางแล้วค่อยเข้าไปเล่นดีกว่าครับ
ใช่ ค่ะ อ่ะ ได้ได้ค่ะ ลองขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ